สนับสนุนโดย
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสามสาว
ในรายการ
ผู้หญิง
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 อยาก
อยากสวย
อยาก
สวยค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
ไม่ต้องพูดค่ะ ขอให้ขวามือไปเลยค่ะ
<laughs> อันนี้กินยาเขย่าเมื่อวันนี้
เขย่าเยอะไปหน่อย
เขย่าขวดไหมเยอะไปหน่อย
อ๋อ
ดิฉันเห็นเธอเขย่าทุกวัน
<laughs> ค่ะค่ะนึกว่าง่วงนอน
ไม่ใช่ยาเขย่าค่ะ กินไก่
ไก่กินเยอะไปหน่อย
บินเลยซะงั้นว่างั้นเถอะ
บิน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขาไว้เวลาแฟนไม่อยู่บ้านหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกปีกแดงไปหมดเลยข้างๆอ่ะ
แล้วมีแฟนด้วยเหรอ
ไม่มีเราไม่มี
กิ๊กมีแต่กิ๊ก 3-4 คนคุณพี่ตอนนี้กำลังคัดอยู่แบบเป็นพิจารณาอยู่
โอ้ตายแล้ว
เขาคัดเราหรือเขาคัดเราออก
กำลังพิจารณา คุณพี่สวยก็ต้องเลือกได้นิดนึงอย่าได้แคร์
จะวาเลนไทน์แล้วนะเหลือไม่กี่วัน
นี่แหละรีบรับสมัครกิ๊กอยู่เพื่อพิจารณาไปเป็นแฟนในอนาคต โปรดทราบ
ดูด้วยดูด้วย
ดูด้วยดูด้วย
ขู่ไว้นะ
แคร์หรอ แคร์หรอ
เดี๋ยวนะ
เอาทำไมถึงเข้าอะไรเนี่ยคนบ้านเดียวกันนะไปไหนจะ
พี่พายพี่พายน่ารักเนาะ
ประมาณนี้
ไผ่พงศธร
เออเอ้ยไอ้นี่เพลงจีหอยนี่ของเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เอาตายแล้วจำผิดของประธานโทษค่ะโอ้ตาย
อันนั้นพี่เสดิร์ดค่ะคุณพี่ค่ะ
ไปแล้ว <laughs> อยากแดน
เอาคนบ้านเดียวกันก่อนค่ะคุณพี่
เออ
เขาไปตั้งนานแล้วแหละอยู่ดีๆเบรก3แล้วเหรออ้าวยังไม่ได้จัดรายการ
เออ เรื่องสุพรรณ
เอ
เลยคุณผู้ชมก็ไปไกลแล้วค่ะเบรกนี้ต้องบอกว่าไผ่พงศธรเนี่ยเป็น
อเป็นยังไง ค่ะ
ความฝันเล็กๆของสาวหลายๆคนของหนุ่มโรงงานหรือว่าของใครเอ่ยใครเอ่ย
ค่ะ
ของใครไม่รู
ก็พี่ไผ่พี่ไผ่เป็นคนอะไรยโสธ
้ ยโสธร
ร
เขาเป็นหนุ่มโรงงานนะ
กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ป่ะยโสธรเนี่ยใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> คนละเรื่องแล้ว
เขาเป็นหนุ่มโรงงาน
เดาอีกละ
เอามาสิเรื่องจริงเรื่องจริง
เขาเป็นหนุ่มโรงงาน เห็นว่าทำงานโรงงานแถวแถวอะไรพระรามสองเนาะตอนนั้น
ค่ะ
เออก็คือใช่ใช่
ก่อนที่จะมาเป็นนักร้อง
ก
ก็คือตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตก็ทำงาน
็
ตรากตรำมาตลอด
ทำงานโรงงาน
ทำงานเสร็จแล้วมาช่วยพี่สาวเรียนชอบ
ใช่ช่วยพี่สาว
ร้านส้มตำก็เป็นคนช่วยเสิร์ฟช่วยล้างจานตำเอง
อืม ใช
ชอบผู้ชาย่แบบนี้อะค่ะ
อืม
ทำมาหากิน
พี่ไผ่ค่ะ
พี่ไผ่ชอบแบบนี้ค่ะ
ต่อแถวคนที่12,000ค่ะ
เขียนใบสมัครทิ้งไว้ก่อนป่ะ
บ้า เออเดี๋ยวพิจารณา
หน้าเหมือนกันหรือเปล่า
เออ
โอ๊ย
ไม่เธอต้องไปเขียนให้เขาไม่ใช่เขาเขียนให้เธอ
อารมณ์เสีย
อ้าวเขาบอกว่าคนไหนที่ เป็นแฟนกันหนึ่ง
เออ
ต้องหน้าเหมือนกันอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเหมือน
หน้าต้องละไม้คล้ายคลึงกัน
เราจะหนีกันไม่ได้อุ้ยน้องบีมก็มีกิ๊กเป็นอะไรนะอยู่อะไรนะอยู่อะไรนะฝรั่งเศสน่าจะคล้ายกันไปเนี่ยตกลงเนี่ยคนละประเทศเลย
ก็ได้ อะไร หน้าฉันออกอะไรเนี่ยหน้าฉัน
อ้าวเธอ ได้
ใช่ไหม
LA
นะ
ใช่ไหม LA ใช่ไหมเออ
หน้าเขาหลอดหลอดอยู่
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะฉัน
หน้า
หลอดแองเจลิสไม่ใช่หลอด
ยอม อืม
ไม่ใช่หลอดยา
พอแล้วค่ะเราคุยเรื่องคุณไผ่ดีกว่า
แล้วเขาบอกว่าพี่ไผ่เข้าวงการได้ยังไง
อ๋อ
เขาอยู่งานได้ยังไงเขาประกวดร้องเพลงหรือเปล่า
ก็มีพี่หยองอ่ะเขาไปทำงานที่ร้านพี่สาวหลังจากนั้นญาติของพี่หยอง
อืม อืม
ก็เข้ามาเจอแล้วก็อยากให้ไป
อืม
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
ลอง ลองประกวด
บันทึกเสียงเทป
ลอง test
ลอง
ของ
เสียง
เทปดู
ของครูสลา
อืม
ดิฉันก็อยากรู้ว่าเขาจะไปรอดไหม
แล้วก็ได้เลย
อืม
เขา
รอลุ้น
ได้อยู่
ทำท่าทำอะไรทุก
อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เออ
อย่างได้นะคะตอนนี้ก็ดังมากแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไผ่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนั่นคือเขาเป็นคนใกล้ชิดกับแฟนคลับแฟนเพลงมากไม่ถือตัวจะดังแค่ไหนไม่ถือตัวมีโอกาสร้องฟรีได้พี่ไผ่ไปมาแล้วหลายเวที
อืม เป็นกันเอง เหรอคะ
ถึงจะ เจ้าภาพไม่เชิญนะแต่ถ้าเกิดเขาซีกันเขารู้เมื่อไหร่เพลงสองเพลงก็ยังดีร่วมแจมกับเขานี่คือความมีน้ำใจเพราะฉะนั้น
อืมอืมค่ะ
เออ
จะมาร้องให้น้องบีมฟังได้ก็นั่นนะคะเดี๋ยวพี่เจนจะขอยืนหน้าเวทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยเขาผลงานเยอะน
<laughs> นะคะ
เอ
ะ
อผลงานเยอะมาก
ภาพยนตร์ซิทคอมละครโทรทัศน์ผลงานโฆษณาใช
ใช่งานโฆษณาก็มีดูซีฮอต่จะตาย
ใช่
อีส้มสมหวังไง
เออ
ค่ะโอ้ใช่ไหม
ภาพยนตร์นี้ส้มสมหวังใช่
รวมพลลูกทุ่งเงินล้านด้วยเนอะ
ใครก็ชอบ
เออซิทคอมก็มีหลายเรื่อง
อันนี้คุณ
เออ
เนาะเทวดาสาธุหมู่เจ็ดเด็ดสารตีครอบครัวขำหมัดเด็ดเสียงทองค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ต้มยำลำซิ่งนะใน
อืม
อืม
ทีวี
ละครละครทีวีใช่
เพียบเพียบ
ใช่เยอะแยะค่ะลัง
อืม
คนเก่งคน
ผลงาน
คนในโฆษณาก็
หล่อ
ผลงานโฆษณาก็เยอะรถคูโบต้า
เยอะ อื
อืมกล่องรับสัญญาณ
ม
GMMZ นะคะแล้วก็เครื่องดื่ม M150 อืม
M150 นี่แหละความเป็น
ชอบผู้ชายแบบเนี้ยทำมาหากินเออ
น่ารักน่ารักโฆษณาหลายรอบแล้วนะ
พอละมั้งพอละ พอละเออ พอละ
ชอบผู้ชายทำมาหากิน
ฮะ
เจมมาตอนเนี้ยโฆษณาเยอะ
ดิฉันว่า แต่ละอย่างของคนนี่
คุณป้า
เยอะไปนะ
คุณป้า
เรียกเขาแรงไปไหมเนี่ยนาง
นาง นาง นางกัดเราเบาๆว่านางชอบเจมมา
นี่นะ
เออคุณป้าอย่านะ
นางเจมจี
อย่ามาแย่งซีน
เขาชอบเจมเขาชอบหมดอะคนเนี้ย
เดี๋ยวก็เจมมาเดี๋ยวก็เจมจีน้ำหมากป้าไหลเขาอ่ะป้าอันนี้อ่ะรุ่นน้องอยู่
มีแต่ผู้ชาย
เขาเพิ่งแต่เลข3 อีกคนนึงไปเลข4แล้วคุณผู้ชมดิฉันก็แฉ
มีแต่ผู้ชาย อ่ะอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าไม่แย่งไม่แย่งพูดเลยพูดต่อพูดต่อ
เออขำขำ
ดิฉันแฉเขาไง
โอ้ยพูดเร็วมากเลยอ่ะวันนี้นางพูดเร็วมากกลัวฉันแย่ง
เร็วว่า
ไม่มีหายใจเลยปกติเขาจะแบบกลัวกลัวกลัวเฮ้ยอย่าเป็นไรไปก่อนคุณ
เอา เธอไปว่า
พี่คุณพี่อย่าเป็นไรหายใจ
เธอไปว่าเขาใช่ไหม
หายใจลึกๆหายใจลึก
ว่าเรียกบ้าใช่ไหม
ไม่คุณพี่เขาหยอกเราเออ
ๆเขารู้อยู่แล้วว่าละอ่อนอยู่คนเดียวเขาดูหน้าเขาก่อนสิใครจะไปสู้เขาจะควักมาอย่านะ
อ๋อ
ควักหัวมาโชว์เลยอย่ามายุ่งกับฉันนะ
เออยอมแพ้
นี่วันนี้คุยเรื่องผู้ชายกันมาเยอะแล้วก็จะมาพูดเรื่องนี้
เราไม่ทันแล้วเหลือนาทีเดียวแล้วเนี่ย
นิวเคซีไลท์เร็วๆนิด
ทาน
เร็ว KC Life Plus ค่ะคุณ
นึง
ค่ะ
ผู้ชม
ก็สำหรับไผ่พงศธรก็เป็นผู้ชายนะเพราะฉะนั้นทานนิวเคซีไลท์พลัสมีผงภูคาว
เออ เออ
50% ค่ะผสม
เออ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบต้ากลูแคน 50% เบต้ากลูแคนนี้คือรักษาโรคต่างๆได้สารพัดนะคะ
ใช่ค่ะ
เออบอกเขาไป
มะเร็งเบาหวานโรคหลอดเลือดโรคหัวใจนะคะแล้วก็เอดช่วยยืด
อือหือ
ใช่
อายุให้ยาวขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณสมบัติเบต้ากลูแคนนะคะไม่ใช่นิวเคซีไลท์พลัสเดี๋ยวโทรมาอย.บอกเอ๊ะทำไมพูดคำว่ารักษาคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผง
ภูคาว
ภูเขาก็ไม่ต่างกันค่ะคุณสมบัติรักษาเอดส์มะเร็งเบาหวานเหมือนกันนะคะเพราะงั้น
ค่ะ
อืม
สองตัวนี้มาเจอกันคนไหนที่ร่างกายอ่อนแอคนไหนที่รู้สึกว่าเพลียๆตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นรู้สึกเมื่อยล้าทานตัวนี้เข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยให้คุณแข็งแรงส่วนผู้ชายที่โทรมาว่า แข็งหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะคะเพียงแต่ว่ามีผลข้างเคียงทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงมีพลังนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีพลังทำอะไรก็ได้คุณ
ค่ะ ค่ะอุ๊ยถูกต้องเลยค่ะชอบมากเลย
ดิฉันย้ำค่ะ ค่ะมาฟังพี่ไผ่กันต่อดีกว่าหมดเวลาแล้วคุณ
เออ โอเค
ค่ะ
มีเธอเป็นแฟน
อยากเดินควงแขน
กับเธอคนที่โดนใจ อย่างน้อย
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ดิฉันให้บัตรกันเต็มที่จะบัตรซ้ายจะบัตรขวา
ยอมเหรอ
ยอมไหม
อย่ายอม
ไม่ยอม ฉันไม่เคยยอมอยู่แล้ว
อย่างนี้คุณเธอมั่นใจมาก
ใช่
สวยไงสวยแล้วต้องมั่นใจ
เออ
รับมือให้ดีๆ
เออระวังไว้
รับมือให้ดีๆ
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เราก็ไม่ยอมคุณพี่เหมือนกันค่ะ
มันใจเมื่อไหร่แล้วนั่งฝั่งตรงข้ามกันนะเราอ่ะเออนี่กรรมการ
ใช่
<laughs> เอาสิ
ไม่ดิฉันหัวเราะอย่างเดียว
อ่ะ
อันนี้ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวยื่นส้อมคนละอันอะเธอ ไปจัดการกันเอาเองสองคน
ไม่เรียบร้อยกันไปเองแล้วกัน
ช่วงที่ 2 ค่ะช่วงนี้เรามาเมาส์อะไรกัน
เออ มาแรงๆนิดนึง
มาริสา
เนาะ
มาริสาฮอนนามสกุลเดิม
เซ็กซี
เดี๋ยวนี้เขาโหลทองแล้ว
แต่เปลี่ยน่แล้วนะโหลทองแล้ว
ดิฉันงงอยู่แหมอยู่ในวงการสื่อแต่ถามว่าโหลทองนามสกุลใครลืมไป
ใช่ไหม โหลเพชรได้ปะโหลเงินได้ปะ
คุณ ลวิโหลทองค่ะเจ้าของสยามกีฬานี่คือทายาทนะคะเขาบอกว่า
อืม อืม
วันแต่ง100 ล้านบาท
ใช่ค่ะสินสอด
ดิฉันเหนื่อยน้องอ้นบอก
หัวใจจะวาย
อยากจะพลีชีพเลยดิฉันก็เลยบอกอ้น10 ล้านได้ไหม
ขอล้านหนึ่งก่อนได้ปะ
ตอนนี้ร้านหนึ่งค่ะพี่อ้นล
ไม่เยอะไม่เยอะ
ดราคา
คุณแม่บอกว่าจะแถม ข้าวสารข้าวเหนียวให้ด้วยค่ะ
ข้าวสาร
เอาไปเลยค่ะอย่าเอามาคืนนะคะ ฉันก็เครียดเหมือนกันค่ะ
เอาไปแล้วไอ้ไปกินนะไม่ต้องเอามาคืนนะ
เอ อแม่บอกว่าอย่าเอากลับมาแล้วนะแถมให้ด้วยเอาห่อให้ด้วย ฉันก็เครียดอีกแล้วจะมีว่าไปก็จะ14 กุมภาพันธ์อีกแล้วเนาะ
ฉันเกลียดเดือนนี้
ฉันก็เกลียดเดือนนี้ฉันจะกินยานอนหลับนอนไปให้ถึงวันที่15เลยให้มันรู้เรื่องรู้ราวกันไปเลยฉันไม่มีใครกินข้าวด้วยฉันกินยานอนหลับไปเลยหลับไปเลยตื่นขึ้นมาอ๋อ 15 แล้วเออไม่รู้เรื่องเลยเออหรือลูกกินตั้งแต่13ดีคุณพี่
ไม่ต้องตื่นแล้วแย่ จบเหรอ
อย่ากินข้าวกินปลาไม่ต้องกินไปเลย
ลดความอ้วนในตัว
อยู่มันอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆแล้วเทปวันพรุ่งนี้เราเตรียมชุดเด็ดมานะ ใครที่ไม่ดูเรานะเสียใจนะเรามีชุดดัมเมเยอร์สมัยโบราณไหมดู
เออ เออ เออเอาสิ
เออเอาสิ
สมัยเรายังเด็กๆอยู่ยอม
ยอมเหรอ
เออเอาสิ
เออเดี๋ยวไปงัดมาใช่ไหม
ที่ไหน
โอ้ตายละ
งัดมา
เออ
ฉันไม่มี
เลย
ได้จัดไป
ชุดฉันไม่มีทำไงเนี่ย
ไม่เราเอามาให้3 คนเลยเซตเดียวกัน
คืนนี้งดกินข้าวก่อนจะใส่ชุดที่นี่ละเชียร์ลีดเดอร์พรุ่งนี้
ไม่ใช่ดัมเมเยอร์
เดี๋ยว
อาร์เดเยอร์เลยเหรออ๋อนึกว่าเชียร์ลีดเดอร์
ไม้สอง
รบกวนตากล้องเตรียมผู้ด้วยนะคะดิฉันจะสั่นค่ะ
ไม่
ไม้ไงดัมเมเยอร์เขา
ชุดดรัมเมเยอร์
นะคะ3 คนนี้ก็คือคนนี้เขาได้ไม้หนึ่งคุณผู้ชม
เออยอมเหรอ
ถามว่าทำไมได้ไม้หนึ่งก็บอกเขาขาวก็อวบแล้วแม่ก็ไปนั้นคุยกับครูใต้โต๊ะ
เออคุยกับครูรู้เรื่องไปเลยจะเอาเท่าไหร่ฉันจ่ายฉันยอมลูกฉันต้องเป็นไม้หนึ่งนะ
จ่ายใต้โต๊ะ ไอคนนี้ คนนี้อยู่ไม้สามถามว่าเพราะอะไรไม้สามเพราะอะไร
ดำค่ะแต่ได้สูง
แล้วก็สูงด้วยอันนี้ไม้สามเป็นเพราะอะไรเตี้ยค่ะ
อ้าวคุณพี่ไม่ใช่กีฬาสีธรรมดานี่ของโรงเรียนนะ
ก็ของโรงเรียนแต่ว่าเตี้ยไงมันทำอะไรไม่ได้ไง
เออ ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้โดยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะตำแหน่งเนี้ยฉันก็ต่อสู้
มาคุยกันเรื่อง
เรายังไม่คุยกันแล้วเรา
เออ
เรื่องอะไรคะอ่ะค่ะ
มาริสา
คุณเมย์มาริสา
นะก็ท้อง เขากำลังจะคลอดเดือน
ว่า
เออ
เมษายนนี้
ใช่เขามีน้องดีใจกับเขาด้วยเนาะได้ทายาท
อืม ใช่ ดีใจดีใจมาก
น้องมาวินก็ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเธอ
ตั้งชื่อด้วยค่ะชื่อน้องมาวิน
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเข้าสู่วงการเท่าไหร่แล้วเพราะว่าไปทำเกี่ยวกับเสื้อผ้า
น่ารัก ทำธุรกิจของตัว
เธอสย
ใช
เอง
ามกี่ฬาก็ธุรกิจใหญ่มากนะเป็นอาณาจักรใหญ่
แต่ อันนี้เขาก็ไปทำของเขาเองค่ะเกี่ยวกับเสื้อผ้า
คุณเมย์มาริสาก่อนหน้านี้เขาก็มีธุรกิจของเขา
เขา ใช่ร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่น
ทำแบรนด์เองใช่
นำเข้าจากญี่ปุ่นใช
ทำแบรนด์เองแล้วตอน
่
แบรนด์อะไรนะ
นี้ก็ขายดิบขายดีมาก
อืม
มาริสาฮอน
มาริสาเจ
อืม
เอาจริงเหรอ
มาริเจนะคะของร้าน
อ๋อ
อ่าใช่ค่ะชื่อ
ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ร้าน
เพราะว่าเขาเคยไปเดินแบบที่ญี่ปุ่นด้วยคุณแล้ว
ใช
อืม
ก็ดัง่มากเลยนะตอนนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่มาของเสื้อผ้าญี่ปุ่นหรือเปล่าอาจจะชอบส่วนตัวด้วยฉันก็ชอบนะเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะแต่ไม่ชอบเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
อึดอัดเยอะคนเยอะรถแน่นโอ้โหสารพัดเลยยืนยังแทบจะไม่เหลือที่โครงให้เบียด
ค่ะแต่เมื่อก่อนตอนอยู่ในวงการบันเทิงเขาก็ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงหรือดังมากเนาะเออ
ใช่ใช่
ไม่เขาดังบ้างไม่ดังบ้างก็เป็นคนเรียบๆไงคนเรียบๆก็จะไม่มีข่าวหวือหวา
ค่ะ อืม
66อะไร66อะไรเปิด
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มาหวือหวาตอนมา
ไม่มี
ทีนี้
ถ่าย อะไรนะ เออถ่ายบิกินี
FHM อื่ม
ก็ก่อนที่อำลาวงการเพื่อจะไปเป็นน้องเมียเอ๊ะไม่ใช่ไปเป็น
FHM ใช่ค่ะ <laughs>
นะคะไปมีครอบครัวอย่างเป็นทางการแม่
โหแต่เขาก็คบกันนานนะ
เขาบอก 14 ปี
ค่ะ 14 ปี
ใช่เขาบอกว่าความรักนี่เหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่ว่าก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนานาจนลั่นวิวาห์จนตอนนี้ก็มีข่าวดีแล้วมีน้อง
อืม เขาบอกสามีเขาอายุมากกว่า8 ปีเขา
ใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้มีอุปสรรค